เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้กุ้งก็อยู่ในห้องนอนกับลูกนะคะ นางเริ่มง่วงอีกแล้ว <laughs> ทุกทีเลย <laughs> เวลาแม่จะถ่ายรูป
C, 1, 2, 3.
ถ่าย วิดีโอทีไรเนี่ย
Zeit zu spielen und zu lernen.
จะง่วงทุกทีเลย ค่ะ วันนี้กุ้งจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยนะคะว่า
Bist du bereit, Faultierjagd zu spielen?
กุ้งอยู่เมืองนอกไม่ได้สบายอย่างที่คิดทำไมกุ้งไม่กลับไทยนะคะ
Es ist ganz einfach. Jetzt geht's los. Ich zähle. 1, 2, 3. Wackel mit den Fingern.
ไม่ใช่แค่ เพื่อนหรือแม้แต่ คนในครอบครัวกุ้งก็ยังสงสัยนะคะ
Tanze mit den Füßen.
ว่าทำไมกุ้งไม่กลับไทย แม่กุ้ง เองก็ยังพูด
Öffne deine Arme, so weit du kannst.
เลยว่า ถ้าลำบากนักขนาดนั้นก็กลับมาอยู่บ้านเถอะลูกอะไร
Und schließe sie wieder.
ประมาณนี้นะคะ ให้ไปช่วยแกทำสวนที่บ้าน
Bis in den Himmel.
คือกุ้งจะบอกว่า
Beug dich runter.
ทำสวนอ่ะ
Berühre deine Zehen.
มันก็ทำได้แหละ แต่ว่าจะทำ
Wow, das hat Spaß gemacht.
เป็นธุรกิจครอบครัวมันทำไม่ได้ เพราะว่าพื้นที่ของเรามันมีแค่ไม่กี่ไร่นะคะ แค่2-3 ไร่อะไรอย่างเงี้ ย
Klatsch und zähl mit mir. Mach dich bereit.
4-5 ไร่
Es ist ganz leicht.
คือมัน ไม่ได้เยอะอะไร ขนาดนั้นที่พอจะทำเป็นธุรกิจครอบครัวได้
Jetzt geht's los. 1.
ที่จะพออยู่พอกินได้
Fertig. <laughs> Super gemacht.
คือ อยู่ตรงนั้นมันก็ลำบากอะสู้กุ้ง สู้อยู่ที่
Komm, lass uns noch einmal zählen.
นี่ดีกว่า
Fertig? Los.
จริงอยู่ที่นี่มันลำบาก
1,
มันไม่ได้สุขสบาย
2, 3,
เหมือนมาดามเมียฝรั่งท่าน อื่นๆที่เขาโชคดีที่มีแฟนค่อนข้างมีฐานะ
4, 5. Wow, du bist ein super Faultier.
แต่ว่า กุ้งก็ไม่ได้ลำบากตลอดเวลา อยู่เมืองไทยกุ้งนี่ลำบาก 100% เลย อยู่ที่นี่ก็มีทั้งลำบากแล้วก็มีทั้งสบายบ้าง ลำบากบ้างก็ปะปนกันไปอะค่ะ อีกอย่างตอนนี้กุ้งก็อายุ 34 แล้วเนาะ เดือนมิถุนายนนี้ก็จะอายุ 34 แล้ว เดือนมิถุนาตัวเล็กก็จะอายุครบ1ขวบแล้วเหมือนกันค่ะ โอ้ยเกซุนไฮ ก็อายุ 34 อีกอย่างกุ้งมีวุฒิแค่กศน.ม.6 นะคะ ก็เทียบเท่าม.3 อยู่ดี ถ้าเราไปทำงานเราจะไปทำงานอะไรยิ่งที่เมืองไทยเนี่ยวุฒิแค่เนี้ย เงินเดือนมันไม่พอใช้หรอกค่ะ ยิ่งถ้าเราไปอยู่คนเดียวที่กรุงเทพด้วย คือมันลำบากมันชักหน้าไม่ถึงหลังจริงๆ อย่างว่าแหละค่ะ ขนาดวุฒิปริญญาแท้ๆก็ยังหางานยากเลยนะคะ แล้วเวลาเราได้งานแล้ว เงินเดือนจะพอใช้หรือเปล่า นี่ก็ด้วย ทำงานที่นี่ถึงแม้ว่า ภาษีมันจะสูง แต่ถ้าเรา ใช้จ่ายแบบอย่างประหยัด ยังไงเงินมันก็เหลือเก็บค่ะ อีกอย่างนะ ตอนนี้กุ้งก็มีลูกแล้วด้วย กุ้งก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกุ้งจะอยู่ที่นี่จนกว่าลูกจะบรรลุนิติภาวะ ให้เขาอย่างน้อยๆสักอายุ 18 หรือว่า 20 ปี จนกว่าเขาจะมีงานทำหรือเรียนจบ กุ้งก็คิดว่ากุ้งจะกลับไปอยู่ที่ไทยค่ะ กุ้งเลือกที่จะอยู่ที่นี่ เพราะว่ากุ้งอยากให้ตัวเล็กมีอนาคตที่ดีนะคะ โอ้ยหัวมันจะโขก อย่าทำอย่างนั้นลูก <laughs> นางเต้นแล้วหัวนางจะโขดกระปูนนะคะ เดี๋ยวนางจะร้อง ค่ะ กุ้งก็ วางแผนไว้ว่า ถ้าลูก ครบอายุ 20 ปีแล้ว เขามีการมีงานทำแล้ว หรือเขามีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ย กุ้งก็ จะกลับไปอยู่ไทยแบบไปไปมาๆนะคะ อาจจะ 6 เดือนที่ไทย 6 เดือนที่เยอรมัน หรือ จะอยู่ ที่เมืองไทยมากกว่า แล้วก็อยู่เยอรมันแค่ 3 เดือน อันนี้ก็ยังไม่แน่เดี๋ยวก็ต้องดูก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ก็เลือกที่จะอยู่ที่นี่ไปก่อน แล้วก็ เดี๋ยวให้ตัวเล็กเขาเข้าโรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเตรียมอนุบาล อะไรลูก แล้วกุ้งก็จะไปหางานทำ แล้วกุ้งก็จะไปหางานทำค่ะ กุ้งทำ YouTube ขึ้นมา กุ้งยอมรับว่ากุ้งหวังว่ากุ้งจะมีรายได้จากตรงนี้สักวันหนึ่งเหมือน คนอื่นๆเขาที่เขาทำ YouTube นะคะ บางที ถ้าเรามีรายได้จากตรงนี้แล้วเราจะได้มีเวลาดูแลตัวเล็กได้เต็มที่ แล้วอีกอย่างอนาคตกุ้งกับแฟนก็ยังไม่แน่นอนด้วยว่ากุ้งจะ อยู่กันได้นานแค่ไหนด้วย สักวันไม่แน่กุ้งอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนคนอื่นๆเขาก็ได้ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวกุ้งจะมาเล่า อะไรให้ฟังเดี๋ยวยังไงก็ รอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวกุ้งพาลูก เดี๋ยวกุ้งเล่นกับลูกก่อน เดี๋ยวนาง ก็เริ่มง่วงแล้วเดี๋ยวจะพานางเข้านอนแล้วด้วยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Bei mir ist es
Ah, sehr schön, ne? Lieber mach hier oder so. โอ้ย อ่ะยิ้มกว้างๆ <laughs> ยิ้มหน่อย Guck mal, Scheiße. Baby bekommt Wegbau von Papa. Papa hat nicht aufgepasst. Wieder verletzt Baby. Guck mal. Und Papa sagt,